วันนี้นะครับผมในโอกาสวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ The Paseo รามคำแหงมากๆที่ให้เกียรติผมมาสร้างความสุขให้กับเด็กๆทุกคนในวันนี้นะครับก็เลยจะขอร้องซิงเกิลใหม่ล่าสุดในวันนี้ของผม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่กรี๊ดเสียงดังเนี่ย โหลดกันหรือยัง ชอบไหม เพราะนะ นะครับเดี๋ยวบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆหลายๆคนที่ไม่เคยฟังเพลงผมนะคือถ้าอยากรู้ว่าเพราะแค่ไหนคุณไปกดดอกจันหนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับชื่อเพลงว่าคนที่ไม่คู่ควรนะครับผมเป็นเพลง ประกอบละครเรื่องเพื่อเธอนะครับซึ่งจะ on air วันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันนะครับก็ นำแสดงโดยดีเจพุทธนะครับแล้วก็น้องเอสเธอร์คนสวยของผมนะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่ ร้องด้วยความที่ ตั้งใจมากๆนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้อินนะครับในความรู้สึกของเพลงนี้ แต่ว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเพลงนี้ผมชอบมากๆแล้วก็เลยอยากร้องให้กับทุกคนได้ฟังอย่างเพราะๆนะครับผมแล้วก็เกินคาดมากๆกับสิ่งที่ออกมานะครับไปฟังดีกว่าคนที่ไม่คู่ควรครับ
ขอบคุณวันเวลา ที่มีเธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดีเท่าไหร่ แต่เธอคือดาวบนฟ้า กับคนอย่างฉันจะไปเหมาะสมคู่ควร อะไร ขอบคุณที่พยายามวาดฝันด้วยกันมานานแต่มันช่างดูยังห่างไกล เหมือนว่าคนบนนั้น คือเธอกับฉันยังไม่มีวันเดินทางร่วมกันไป ฝืนตัวเอง มากแค่ไหน ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอ ฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่า ฉัน มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอไป
ขอบคุณมากครับผม
จะเป็นค่ำคืนเดียวดายมืดมนและเลือนลางให้ดาวยังคงงดงามเสมอไป เมื่อความรักไม่ใช่กัน ฉัน ต้องเข้าใจ ว่าฝืนตัวเอง มาเท่าไร ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอนั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ว่าต้องฝืนหัวใจแค่ไหน คำว่ารักตรงนี้ ไม่ได้มีเพื่อรั้งหรือฉุดเธอไว้ คำว่ารักคำนี้ แค่ต้องการให้เธอจากวันที่สดใส ปล่อยเธอ ให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้น คู่ควรอยู่บน ฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอ ไป
ขอบคุณมากครับผม ผมชื่อแม่คุณหัวนะ
ขอเสียงดังๆให้กับผู้ชายคนนี้หน่อยเร็
ขอบคุณครับ
ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ขึ้นมาตัวเปล่าฝากกันช่วยถืออัน